เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ สวัสดีสุภาพบุรุษหน้าตาดีและสุภาพสตรีหน้าตาสวยกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมดิวช่องวิเตอร์ซีอีกเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้คือผมอะไปเจอแบบ map หนึ่งมานะครับผมก็มันเป็น map ที่แบบคือผมเลื่อนมาเจอแล้วผมแบบตกใจมากเลยนะครับผมก็คือ map นี้นี่เองครับผม Bully People Simulator Beta What the fuck dude อะไรเนี่ย มีการมาบูลลี่คนใน Roblox เนี่ยนะครับผม ก็เรามาดูระบบเกมคร่าวๆ What the อะไรเนี่ย noob กำลังถืออะไรสักอย่างไปฟาดอีกตัวหนึ่งนะครับผม ไม่ใช่ noob สิ เป็นเบคอน เป็นเวอร์ชัน beta ด้วยนะ ยังจะมี beta แล้วยังจะมีแบบทำเต็มๆเลยนะ อะไรเนี่ยดูบูลลี่ ประมาณว่าให้บูลลี่คน What? What the โอ้โหโหโหเซิร์ฟ วี ไอ พี ร้อยหนึ่งเลย มีคนเล่นเยอะนะเนี่ย เดี๋ยวลองดูดิ มีของ เออ เออ ของขาย Donate Bully People อ๋อ อันนี้ วี ไอ พี อันนี้ bomb อันนี้ Anvil อันนี้ Bully โอ้โห โอเค เราไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่าครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูหน้าเกมกัน What แป๊บแป๊บแป๊บมันค้างนิดหน่อยนะครับคุณผู้ชม โอเค สิ่งแรกที่ผมเห็นเลยเนี่ยคือ Minecraft ใช่ Minecraft แล้วเราก็มาเกิดอยู่บนเกาะโง่ๆอันนึงเนี่ย แล้วผมเข้าเกมมาแม่งผมโดนใครไม่รู้ต่อยตกลงมาข้างล่างเนี่ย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 เป็นแบบเป็นแบบไอเนี่ย อยู่ๆก็โดนต่อยเพี้ยซึ่งถ้าคุณผู้ชมกดแท็บดูตรง leader นะครับผม มันก็จะมีบอกว่า อันนี้เป็นชื่อคนนะ แล้วก็มีบูลลี่ น่าจะเป็น bully point นะครับผม แต่ว่ามันไม่พอเนาะ เออโทรศัพท์แจ้งเตือนอะไรวะเนี่ย bully point เนี่ย แล้วโอ้โห อะไรเดี๋ยวค่าความบูลลี่เหรอ โอ้โห แล้วมีอะไรเนี่ย กูมีอะไรเนี่ย พัน เออเฮ้อ เออเฮ้อ เออเฮ้อกดโหลดไม่ได้ด้วยอ้าสงสัยจะ cooldown นานอยู่เหมือนกันนะเฮ้ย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 มีคนตามมา มีคนตามมาเอ้ยชิบหายแล้วอ้าไม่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 คุณผู้ชมคุณผู้ชมดูช่วยกูด้วยดูดูอ้าคุณผู้ชมกูดูใครไม่รู้ตามเออเย็ดแบบกูรับไม่ได้ กูโดดแล้วเฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ตายเหรอโอ้กูตายเหรอ respawn เฮ้ย เกมดีอยู่ What the fuck dude คุณผู้หญิงขอสักหมัดหน่อยเอ้ย ขอสักหมัด <laughs> อุ้ย โอ้โหล่วงลงมาแล้วเจ็บด้วยนะประเด็นเนี่ยเฮ้ยแล้วเมื่อไหร่กูจะลุกเนี่ยแม่งมีคนตามกูมาเนี่ยเฮ้ย เกมเนี่ยโอ้เฮ้ยกูไม่ลุกเอ้ากูลุกแล้วกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้วเออแล้วทำไมหัวกูเล็กอย่างนี้เนี่ยคุณผู้ชมกูงงว่ะ เออนี่ตัวกูใหญ่แต่หัวกูเล็กนะกูก็งงเหมือนกัน ชีวิตนี่ เออเออเออเขาทำอะไรกันเขาทำอะไรกันกูขอสักหมัดละกันคุณผู้หญิงและกูไม่อยู่ละจ้า กูไปแล้วเออเออเออยะฮู กูไม่อยู่ละเออ what what อะไรเนี่ยคุณผู้ชม อะไรอ่ะแค่เดินตกหินแค่นี้กูล่วงแล้วเหรออะไรอ่ะเป็นลมแดดเหรอ เออคุณผู้ชมคุณผู้ชม อ่ะอ่ะเฮ้ย what the คามุยเหรอ อยู่ๆก็หายไป เออแล้วแล้วแล้วมันไอ้คุณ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 ผู้หญิงคนนี้มันหยิบหินอะมันมันมันหยิบยังไงวะ เออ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 กูตัดไม้ได้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยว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 ตามกูไม่เลิกเนาะตามกูไม่เลิกเนาะตามกูไม่เลิกเนาะขอสักหมัดเนาะขอสักหมัดกูไม่อยู่ละจ้า เฮ้ยเกมนี้แม่งเกรียนดีว่ะคุณผู้ชมนะเขาหยุดเลยเขาหยุดเลยอะเอ้ยเกมนี้แม่งมันใช้ได้นะเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยบูลลี่พอยกูห้าเองอ่ะกูต่อยคนมาตั้งเยอะนะดูทำตัวเออเขาเขาเขาคุยกันนะเฮ้ยหัวฟ้าไอ้หัวฟ้ากูขอสักหมัดเนาะกูขอสักหมัดกูขอสักหมัด เฮ้ยเฮ้ยมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว เฮ้ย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 ไอ้ไอ้นี่มันจะมาล้างแค้นเพื่อนมันนะนี่ไอ้ไอ้ไอ้นี่มันจะมาล้างแค้นเพื่อนมันนะนี่กูขอสักหมัดอ๋อเฮ้ยกูรู้ เออเฮ้ยจะไปกูอ่อนแออย่างงี้เนี่ยคุณผู้ชมด้วยมันลากเพื่อนเอ้ามันลากเพื่อนไปทิ้งว่ะคุณผู้ชมเฮ้ยกูรับไม่ได้กูโดดตามเลยแล้วกัน อ่ะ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  เออคอมกูเนาะอยู่ๆค้างเฉยเฮ้ยคุณผู้ชม นี่หัวเหลืองมึงหัวเหลืองทำไมมึงเอาหัวดำแบบกูมามึงร่วงลงไปเลยนะ บอกเลยเลยว่าเกมนี้ก็เล่นมันใช้ได้เออ What the fuck dude ทำไมกูอ่อนแออย่างนี้เนี่ย บอกเลยว่าเกมนี้เล่นโคตรมันนะครับผมใครที่อยากเล่นก็อย่างที่บอกนะครับผมลิงก์ใต้ description นะครับผมแล้วก็อย่าลืม donate มาให้ผมด้วยละกันผมก็จะ ทิ้งเบอร์ไว้ด้านใต้ description เหมือนกันนะครับผมช่วงนี้ไม่มีตังค์จะแดกข้าวแล้ว แม่ง เฮ้ยเอ้ยกูขอสักหมัดเถอะตามกูไม่เลิกเอ้าชิบหายแล้วต่อยว่าวต่อยว่าวชิบหายแล้วกูไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วเออ what กูตกหินแค่นี้กูเจ็บอีกแล้วเนาะคนเรา what the fuck dude เออมีคนมาลุมกูด้วยอ๋อ เออ เออเออ เออ มีคนมาลุมด้วยเออเออเอ้ยกูนี่ขอสักหมัดเถอะเอาต่อยใครไม่โดนเลยกูไม่อยู่แล้วขอสักหมัดกูต่อยใครไม่โดนเลยกูต่อยใครไม่โดนเลยกูผู้ชม กูไม่อยู่แล้ว เฮ้ยคุณผู้หญิงกูเลยมาตามกูไม่เลิกว่ะ เฮ้ยจะไป เอออ้าว อ้าว อย่าต่อยเขากูล่วงเองเนาะ อะไรเนี่ยร่างกายกูออนแอร์ชิปหาย อะไรเนี่ย คุณผู้หญิงคุณผู้หญิงมานี่คุณผู้หญิง คุณผู้หญิงนี่ขอสักหมัดอ้าวไม่โดนคุณผู้หญิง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 อย่าต่อยกูอย่าต่อยกู ขอสักหมัดเถอะคุณผู้หญิง อุ้ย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 มัน cooldown เสร็จยังวะอ่ายืนอยู่นิ่งๆเลยกัน ยืนอยู่นิ่งๆเมื่อไหร่มันจะ cooldown เสร็จเนี่ยขอสักหมัดนี่ยาฮู ไว้อยู่แล้วจ้า ไปแล้วจ้า เอาละครับผมสำหรับคุณผู้ชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ใครที่อยากมาเล่น map เง่าๆนี่ขอสักหมัดเถอะกูจะปิดคลิปยังมายืนขวางกูนอนี่โอ้โหโอ้โห ถ้าตายโคตรเท่ <laughs> ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมใครที่อยากเล่นไอ้ map อันนี้นะครับ map สุดเกรียนนะครับผม Bully People Simulator นะครับผมก็ลิงก์อยู่ใต้ description โอ้ ต่อยกูได้ลงคอเนาะ เออคนเราลิงก์อยู่ใต้ description นะครับผมจะปิดคลิปอยู่แล้วเออลิงก์อยู่ใต้ description ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง PeTerZ นะครับผมตอนนี้ก็ หนึ่งพันสี่ร้อย sub และก็เดินทางสู่ หนึ่งพันห้าร้อย sub นะครับผมโอเค let's go บ๊ายบาย.